สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของหุ้นดาวโจนส์นะคะ ในของคืนนี้ ค่ะที่จะออกวันที่ 22 พฤษภาคม 2564 ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็มาดูคำเตือนกันก่อนเช่นเคยค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่มีเจตนาชักชวนให้เล่นการพนัน หากชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ มาดูผลของวันที่ 21 พฤษภาคม 2564 ก่อนนะคะ บน 415 ล่าง 11 เลขเด่นนะคะจะมี เลข 4 กับเลข 0 ค่ะ ก็ วันนี้คาดว่าน่าจะมี 0 กับ 4 นะ เพราะว่าดูจากแนวทางเลขแล้วนะคะ มัน น่าจะเป็นแบบนั้น ถ้ามีเลขเบิ้ลนี่ก็ น่าจะใช่อะค่ะ มั่นใจ แต่ก็ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ วิเคราะห์ส่วนบุคคลเท่านั้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ มาดูเด่น0นะคะ 02 03 05 06 07 09 เด่น 4 ก็จะมี 41 42 43 46 47 48 และ 49 นะคะ หากเพื่อนๆท่านใดชอบในแนวทางนี้ ก็สามารถนะคะนำไปดูได้พิจารณาเพื่อความบันเทิงเพลิดเพลินก็ได้นะคะ และเป็นเอกลักษณ์ของทางช่องนะคะ ก็คือ เลขดับล่างนะคะ ดับล่างก็คือเลขที่คาดว่าจะไม่มานะคะ สามารถนำไปตัดตัวเลขที่เรามีอยู่ได้ ซึ่งสถิติ ก็เดินดีมาตลอดนะคะ ลองย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆได้นะคะ ดับล่างก็คือเลข 5 ลอง นำไป ประกอบการตัดสินใจได้นะคะ ซึ่งตัวเลขเหล่านี้ได้มาจากการเก็บสถิติ และสุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอฝากถึงทุกท่านทุกคนที่รับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ฝากดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บ และก็ขอให้มีโชคกันทุกคนนะคะ ขอบคุณวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ